สวัสดีค่ะ วันนี้หนูไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ หนูนัดเพื่อนมา จะเป็นใครเรามาดูกันสิ อุ๊ย มาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่อีฟ วันนี้ขอมาเล่นที่บ้านด้วยได้ไหมคะ ขอมาเล่นที่บ้านด้วยได้ไหมคะ
ไปเล่นกันค่ะ เดี๋ยวอีฟแนะนำเพื่อนก่อนนะคะ ชื่อว่าอะไรคะ
เทอร์โบค่ะ เทอร์ไบค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
หกขวบค่ะ หกขวบค่ะ
งั้นพี่อีฟเจ็ดขวบพี่อีฟเป็นพี่ วันนี้เราจะมาทำกระทงสนใจไหมคะ
สนใจค่ะ สนใจค่ะ
โอเค งั้นมาทำกันเลย เข้าบ้านกันค่ะ ไปไปจัดน่ารักไหมคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
อันนี้คือคัพเค้กนะคะ เขาเป็นกระต่าย อันนี้คือชีสเค้กนะคะ เขาเป็นนก ทุกคนไปทำกระทงกันดีกว่าค่ะ ตามพี่อีฟมาค่ะ จับมือทุกคน ไปทำกระทงกันค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำกระทงนะคะ งั้นเดี๋ยวมาทำด้วยกันนะคะ มีดอกไม้ มีหยวกกล้วย มีใบตอง มีไม้กวาด แล้วก็มีธูปเทียนด้วยค่ะ เทอร์โบเทอร์ไบเคยทำไหมคะ
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ
โอเค งั้นเรามาทำด้วยกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแจกให้นะคะ อันเล็กสุด ระวังนะคะ เดี๋ยวเสื้อเลอะ ระวังนะคะ เดี๋ยวเสื้อเลอะ แล้วก็ให้น้องเริ่มต้นจากใบดองนะคะ
ตองค่ะ
ตองนะคะ เริ่มต้นต้น เริ่มต้นจากใบดองนะคะ
เอา banana leaf เลยก็ได้
เริ่มต้นจาก
We will start
banana leaf ค่ะ
อาแจกคนละใบอ่ะ
ใบ ระวังนะแหลม
แล้ว
ระวังนะแหลม
เรียนตรงไหน
ได้ได้เอาสีฟ้าด้านขาว
เก็บไว้
เดี๋ยวบอก
ถูกไหม
ได้ได้
บวกห้า
ได้
ตา
ทุกคนพับสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เทอร์โบเทอร์ไบทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทำยังไงอ่ะ อ๋อ
เรียงให้เท่ากัน
เออ see just พับ
แล้วก็อย่างนี้
สองรอบใช่
สวยไหมคะ
เธอบานใกล้เสร็จแล้วค่ะ
แล้ว
แต่ว่ามีแม่ช่วยนะคะ
แต่ว่ามีแม่ช่วยนะคะ
ปกติจะมีแต่แม่ซื้อค่ะ
ปกติจะมีแต่แม่ซื้อค่ะ
ห้าสี่สาม
สองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์โอเคค่ะ ขอดูของเทอร์โบได้ไหมคะ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
ว้าว สวยมากเลยค่ะ ขอดูของเทอร์ไบได้ไหมคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ
ทำยากไหม
ทำยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ทำยากไหมคะ
ยากค่ะ
จริงใจ
ตอนนี้เราจะมาใส่ดอกไม้นะคะ มีดอก
ดับเรือ
ดาวเทือน
ดาวเรือง ดาวเรือง
ดาวเรืองค่ะ
โรงเรียน
มี
นี่ข้อคิด
ด้วย โอเค
โอเค แล้วก็มีกล้วยไม้
กล้วยไม้
เลือกดอกไม้ที่ชอบได้เลยค่ะ เทอร์โบชอบดอกอะไรคะ
ดอกสีส้มค่ะ
ดอกไม้หอมไหมคะ
หอมค่ะ
เทอร์ไบดมหน่อยค่ะ
หอมไหมคะ
หอมค่ะ
อีฟถามเพื่อนๆหน่อยค่ะว่าเคย Loykratong ไหมคะ
เคยสิ
ไม่ใช่ถามค่ะให้ถาม
เราไปที่
เคยสิ
ถามเพื่อนเคย Loykratong ไหม
โทเบอร์โทบายเคย
เคย
Loykratong ไหมคะ
เทอร์โบ เทอร์ไบเคยลำกระทงไหมคะ
เคยค่ะ
เคยลูก
ออกไปตก จะแปดเป็นจริงไหมเนี่ย
เทอร์โบเทอร์ไบเคย Loykratong กันไหมคะ
เคยค่ะ เคยค่ะ
ลอยที่ไหนคะ
ที่วัดใกล้ๆบ้านค่ะ
เทอร์โบเทอร์ไบเสร็จยังคะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
ไม่เสร็จเหรอ
สะกิดน้องหน่อยเธอบายเสร็จหรือยังครับ
เทอร์ไบเสร็จยังคะ
ยังค่ะ
เทอร์โบเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เทอร์ไบไม่ต้องรีบนะคะ
คนรออยู่ครับ
ทุกคนรออยู่ค่ะ อีฟเสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ
ของเทอร์โบเสร็จแล้วสวยไหมคะ อันนี้ของเทอร์บายค่ะ สวยไหมคะ
ตอนนี้เราทำกระทงเสร็จแล้ว หิวกันไหมคะ
หิวมากเลยค่ะ
หิวไหมคะ
หิวค่ะ
โอเค งั้นเราจะมาทำโรตีสายไหมนะคะ เป็นขนมไทยๆค่ะ เพราะว่าเราใส่ชุด Thai ค่ะ เราต้องมากินขนม Thai เทอร์โบเทอร์ไบเคยกินโรตีสายไหมไหมคะ
เคยค่ะ
ทำเป็นไหมครับ
ทำเป็นไหมคะ
ทำเป็นค่ะ
พี่ไม่เคยกินเลยครับ
งั้นสอนพี่อีฟดีไหมคะ
แป้งโรตีคนละแผ่นค่ะ
วางไว้อย่างนี้นะคะ เอาให้กล้องดู
หอมแป้งหอมไหมคะลูก
หอมค่ะ
หอมมากเลยค่ะ
รู้ไหมคะกลิ่นอะไร
เดี๋ยว
ใบใบเตย
ใบเตย
ใบเตยหรือใบตองให้ทาย
ใบตอง ใบเตย
ใบเตยเตย
ใบเตย ลูกคนดัดแน่นมาก
แล้วก็ตอนนี้เรามาใส่ใส่
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
สายไหม
ถูกต้องค่ะ
ชอบหวานมากหวานน้อยใส่ ที่ชอบที่ชอบเลยค่ะ พี่อีฟชอบเยอะ ใส่เสร็จแล้วก็มาม้วนกันเลยค่ะ
อุ้ยใครเร็วสุดเนี่ยเทอร์โบเหรอเทอร์โบอย่าเพิ่งค่ะรอรอกัน
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ สบทวารอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ทำอีกคนละอันได้ไหมคะทำให้ไหนสตาร์ทให้ครับ
ได้ ไม่หนูทำให้แม่หนู
โอเคโอเค
อ่ะโอเค
ทำให้
เอาโบ
ใครจะ
แม่
โบโบบายทำให้แม่
ทำไหม
เราทำสองอันเลยโอเคได้
คนละอันเออโอเค
ทำไมหนูจะทำให้หนูเอง
ได้ค่ะ
หนูก็หนูจะทำให้หนูเอง
สามัคคี
กินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทำใหม่ เดี๋ยวทำให้แม่แหละ เทอร์โบทำให้ใครคะ
ทำให้ตัวเองค่ะ
เธอ
ถามเธอบ้าน
บายทำให้ใครคะ
ทำให้ตัวเองค่ะ
ทุกคนรักแม่มากเลยค่ะ น้ำตาลเยอะหรือน้ำตาลน้อย
แม่น้ำตาไหลแล้วดูสิซึ้งใจ
แบบ
ขอลอง
แปลกคุณแม่เนี่ย
ลองกัดอีกอันหนึ่งดู
อ่าไม่ไม่ต้องม้วนอย่างนั้นค่ะเลย อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำตาไหลเลยครับคุณแม่
กลัวการกินขี้มือลูกมากเลย
เอาไว้เดี๋ยวกินพร้อมกัน
น้ำแม่เอาน้อยหรือเยอะ
เอาปานกลางเลยลูกเอาเยอะก็ได้อ่ะเยอะเยอะอ่ะ เยอะเยอะอ่ะเอาเลยลูก
เสร็จแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วอยากกินไหมคะ หยิบคนละชิ้นนะคะ
แต่ต้องเอาไปขายคนนอกบ้านด้วย
ให้น้ำแม่ค่ะ สมมตินะ
แปลว่าอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ ตั้งกินจริงเหรอ
กินกินอย่างนี้ได้ไหมครับ
ห้ามกินจี
กินจริงได้เลยค่ะ
เอาได้ได้ได้เงินมาแล้วไปทำอะไรกันคะ
มาแม่ไปถ่ายด้านนอกกัน
บาย
สมมุติว่าไปได้เงินมาแล้วไปทำอะไร
ไม่ ลูกค้าคะ
ซื้อโรตีสายไหมไหม
ลูกค้าคะ twenty bucks for each, like actually real.
Oh, I see. Okay. I haven't got my money. Where do I get my
<laughs> Okay.
ซื้อหนึ่งอันครับ
ค่ะ เอาหนึ่งไปเลย กินจริงได้ กินจริง กินจริง โรตีสายไหมมาแล้วนะคะ
โรตีใส่
โรตีสายไหมมาแล้วค่ะ
โร
โรตีสายไหมมาแล้วนะคะ
โรตี
สายไหมมาแล้วนะคะ
มีคนจะขอซื้อขายไงครับ
ขอบคุณค่ะ
บอกราคาหรือยัง
ขายยังไงขายยังไงครับขายยังไง ชิ้นละกี่บาท
ชชิ้นละ ยี่สิบบาทค่ะ
หนึ่งชิ้นนะคะ
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณลูกค้ายัง
ขอบคุณค่ะก่อนแล้วขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อืมอร่อยเยี่ยม
เย้ดีใจ
โอ้
ได้กี่บาทลองนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้าอัน
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเสร็จเราจะเอาโรตีสายไหมมาแล้วนะคะ โรตีสายไหมมาแล้วนะคะ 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 โรตีสายไหมมาแล้ว
ดูซิว่าขายได้กี่บาทมานับกันค่ะ
กี่บาทคะ
อันนี้ยี่สิบสามสิบ
ไม่ ยี่สิบ สี่ส
สิบ
ิบ
หก
หกสิบ
สิบ ว้าว
จะไปทำอะไรคะเทอร์โบอยากได้อะไรคะ
เอาไปซื้อ น้ำยาซักผ้าค่ะ
อยากซักผ้าค่ะ
น้ำยาซักผ้า
อยากซัก
น้ำยาซักผ้าค่ะ
อยากซักผ้าค่ะ อ่ะเทอร์ไบน์แล้วคะอยาก
เอาไปซื้อ เครื่องเขียนค่ะ
เครื่องเจียร์น้องอีฟล่ะคะ
เอาไปซื้อสุกะค่ะ
โฟกัสค่ะ ตอบเทอร์โบล้ำมาก
ก่อนลาเราจะมา มี โชว์ สวยสวย
โชว์อะไรนะ
โชว์รำวงสวยสวย
ช่วย อยากดูกันไหมคะ อยาก อยากค่ะ แล้วก็ถ้าไม่
เอางี้
ฉันจะตีก้นเธอ
ถ้าวันนี้ใครรำสวยมีทิปมอบให้ด้วยนะคะมีแบบ
งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวัน Loykratong
ลอย Loykratong ลอย Loykratong
Loykratong กันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวัน Loykratong
รำวงวัน Loykratong บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวัน Loykratong
ลอย Loykratong ลอย Loykratong
Loykratong กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
สนุกไหมคะมาบ้านพี่อีฟ
สนุกค่ะ
มาอีกไหมคะ
อ่ะ
มาอีกไหมคะ
มาอีกค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องเทอร์โบกับน้องเทอร์บายแล้ว วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพราะ แต่ก่อนอย่าลืม like and subscribe พ่อแม่หนูด้วย
นะคะ
สวัสดีค่ะ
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 เทอร์โบค่ะ
สวัสดีค่ะ